และอยู่ในช่วงที่วงร็อกแอนด์โรลแบบดั้งเดิมกำลังจะเสื่อมลง
เออแล้วก็ ถ่ายฝั่งนี้แม่น้ำ
พอดี
ถ่ายฝั่งนี้เลยเออให้เห็นแม่น้
สิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างก็คือการขึ้นไปถึงอันดับที่หนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดฮอต ฮันเดรดได้ในสัปดาห์แรกที่เปิดตัว
ำสูงๆนี่อย่าให้เห็นราวสะพานเออ
ซึ่งทำให้วงร็อกรุ่นเก่าอย่างแอโรสมิธที่มีอายุอานามของวงร่วม สามสิบ กว่าปีในเวลานั้น ได้มีเพลงฮิตขึ้นอันดับหนึ่งเป็นครั้งแรก
โอเค
และ
สวัสดีครับ สวัสดี I think I will go นะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว เทศบาลปากเกร็ดยามเช้า
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราก็มาจอดรถใต้สะพานพระรามสี่นะฮะ นี่ก็เป็นอัตราค่าจอดนะครับนะ แล้วก็บัตรจอดรถนะฮะเขาก็ให้บัตรจอดรถมาด้วย บัตรจอดรถก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายามเช้าปากเกร็ดเขามีอะไรกันบ้างครับผม เอาละครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะ ก็เห็นว่ามีทั้งป้ายรถเมล์มีรถเมล์ตั้งหลายสายนะ แล้วก็มีคิวรถตู้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นปากทางตลาด นะครับ ก็เดินไม่ถูกเลยฮะ ก็เดี๋ยวก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูว่าเช้าๆนะครับเขามีอะไรขายกันบ้างครับ ก็เดินกันไปเลยครับ
ต้องไปตัดต่อ
โอ้โห เพื่อนๆครับ ตอนเช้าๆนี่ก็เดินกันไม่ถูกเลยนะฮะ คนก็เยอะนะครับผม มีให้เลือกซื้อเลือกหาของหลายหลายอย่างเลยเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นท่าน้ำนะฮะ คนที่ข้ามมาจากฝั่งนู้นก็มาขึ้นตรงนี้ แล้วก็มารอรถเมล์หรือใครจะเอารถมาจอดต่อรถตู้ เลือกซื้อเลือกหา โอ้โห ของเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อนๆ เดินไปเดินมานะฮะ ก็เห็นว่าแถวเนี้ยมีทั้งเมเจอร์ปากเกร็ดนะฮะ ส่วนอีกห้างหนึ่งก็โลตัสนะครับผมเราก็เลยเข้าไปหลบร้อนในโลตัส เอ๊ะแต่รู้สึกว่าโลตัสเขากำลังจะปรับปรุงนะเพื่อนๆนะ ก็โอเคนะ ก็ยังได้มาหาอะไรกินหลบร้อนไปได้บ้างครับผม เอาละครับ นี่ก็เป็นวันสบายๆยามเช้าของเทศบาลปากเกร็ดนะเพื่อนๆที่พามาเที่ยวกันนะครับผม ท้ายนี้ก็อย่าลืม Subscribe ให้กับ I think I will go ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
ซึ่งทำให้วงร็อกรุ่นเก่าอย่างแอโรสมิธที่มีอายุอานามของวงร่วม สามสิบ กว่าปีในเวลานั้น ได้มีเพลงฮิตขึ้นอันดับหนึ่งเป็นครั้งแรกและเป็นครั้ง